สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่อง NUT FREEDAY นะ ก็วันนี้นะครับก็จะมาถ่ายเสียงท่อให้ดูนะครับ ก็เป็นท่อของ JTC นะปลายงุ้มใบสั้นนะครับ ใส่กับ Jazz GK นะ คือแบบปลายใบเดียวนะ เสียงที่ได้ยินตอนนี้ก็เป็นเสียงของท่อนี้นะครับ ก็เสียงก็ประมาณนี้ อันนี้เสียงอยู่ประมาณ 2,000 รอบ ความเร็ว 60นะเสียงเป็นไง ก็ เดี๋ยวผมจะลองเหยียบไปดูสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ เสียงตอนเหยียบก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เมื่อกี้ก็เหยียบขึ้นไปก็ ความเร็วก็ขึ้นแบบว่าขึ้นไวพอสมควรนะรถก็ไม่ค่อยจะรอรอบนะครับ ไม่ค่อยรอรอบเลยแหละ ก็ ใส่หม้อพักปลายใบเดียวครับของ JTC เดี๋ยวผมไป ถ่ายข้างนอกให้ดูนะ ว่าแบบว่าเสียงจะเป็นยังไง แต่ว่า ใส่มาถ้าสำหรับบางคนอาจจะถามว่าแบบว่า มันดังไหม มันผ่านตำรวจไหมนะครับ ก็ผมว่าผมผ่านมาหลายด่านแล้วนะ ก็ไม่โดนเรียกนะครับ เรื่องท่อ เพราะว่าตอน ขับเข้าด่านนะตอนใช้ความเร็วต่ำๆมันไม่ได้ดังมากครับอัตราเร่งนะครับ คือแบบว่า ผมใส่มานี่แบบว่า ความรู้สึกนี้มันต่างจากท่อเดิมเลยนะ คือแบบว่าเวลาเหยียบปุ๊บนี่คือแบบมันพุ่งเลยอะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม อันนี้มันขึ้นเนินด้วยนะ มันเป็นเนิน เสียงก็จะประมาณนี้ครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอติดไฟแดงก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวไปเจอกันตอนอยู่นอกรถเลยไป อันนี้เป็นท่อ JTC นะครับ ท่อ JTC ใบสั้นปลายงุ้มนะครับ รถมีแค่ ท่อใบเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ดูนะครับผมนะว่าเสียงจะเป็นยังไง เสียงตอนเบิ้ลก็จะ ประมาณนี้นะครับ